ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย 9 พารวย เซียนหวยพารวย จะพาพี่น้องมาติดตามลาวพัฒนาครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาครับผม ครับ เมื่อคืนเนาะพี่น้องเนาะครับ หลายคนหลายท่านเนาะครับเนาะ พี่น้องจะได้เฮกันครับผม ครับ เลขออกครับผม 667 เนาะพี่น้องเนาะครับ เลขออก 6 ตัว 780 667 3 ตัวบน 667 2 ตัวล่าง 06 ครับผม ครับ สำหรับตัวเลขสำหรับแนวทางนะครับเนาะ ครับ เบิ่งเอาไว้ครับผม ครับ กะพี่น้องกะใช้วิจารณญาณครับผม ในการติดตามในการรับชม ครับ มื้อนี้บ่าวแหลมครับผมจะพาพี่น้องมาติดตามนะครับเนาะ ตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนหนองคายครับผม ครับ ฟ้าวมาอัดครับผม ให้พี่น้องได้เบิ่งกันแต่เช้า เพราะว่าแนวทางของเพิ่นเข้าคักอีหลีเด้อพี่น้องครับ อ่ะ เบิ่งกันเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดครับ โชคหมานจากท่านอาจารย์เซียนหนองคาย ติดต่อไปยังพ่อแต้มเนาะครับเนาะ คอมเมนต์ไปได้เลยครับผม ครับ หรือว่าเข้าไปเบิ่งในคลิปของเพิ่นครับผม ครับ เพิ่นจะลงหมายเลขบัญชีอยู่ หรือว่าบ่ได้ลงก็ติดต่อทางคอมเมนต์ไปเลยพี่น้องครับ ไผโชคไผหมานเนาะครับเนาะ ครับ ไหว้ครูดูๆ ครับพี่น้องครับ มันยังค่อยปังอยู่ตลอด อ่ะ ครับผม สำหรับแนวทางนี่ก็บ่หลายหางบ่หลายตัวนะครับเนาะ อ่ะครับ ฝากพี่น้อง FC อีกนิดนึงครับผม ครับ สำหรับพี่น้อง FC ครับผม ท่านใดครับสนใจนะครับเนาะ เข้ากลุ่มครับผม ครับ ทั้งช่องของบ่าวแหลมหรือว่าทั้งกลุ่มเนาะครับเนาะ ครับ มีให้พี่น้องครับผม ครับ ได้เฮกันตั้งแต่เช้าๆ เลยครับ สำหรับกลุ่มแนวทางหวยหุ้นครับพี่น้อง ครับ ฝากให้พี่น้องเอาไปพิจารณากันเบิ่ง เลขให้บ่หลายหางครับพี่น้อง ครับ ให้บ่หลายหางนะครับเนาะ ครับ ลาวสันติภาพ ครับ ประชาชนลาวนะครับเนาะ เขาติดกันต่อเนื่องเลยครับพี่น้อง ครับ สำหรับครับผม เลขยามมื้อเช้า บ่าวแหลมจะเน้นให้สามตัวครับ ลาวประตูชัยเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ลาวประตูชัย แล้วก็ลาวสันติภาพ แล้วก็ประชาชนลาว สามตัวนี้ครับผม ทุกมื้อครับผม ทุกมื้อครับ มีหลุดแต่กะน้อยครับพี่น้องจะเข้าเนาะครับเนาะ หลายกว่าหลุดครับ สำหรับ ID Line ครับผม 098 991 8208 098 991 8208 ครับผม บ่าวแหลมพารวยครับผม ยินดีต้อนรับพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคน อ่ะ มื้อนี้มาฟ้าวๆ ครับผม อ่ะ ไปเบิ่งเนาะครับเนาะ แนวทางครับผม ครับ หรือว่าครับผม ลาวพัฒนาในงวดที่จะถึงกันครับผม กับพ่อแต้มครับพี่น้อง
เบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็พิเศษพี่น้อง บ่าวแหลมมา
ครับผม
ถ่ายนำ
ครับ เลขเพิ่นเข้าคักเนาะ ครับ เข้า ตัววินขมอนบนล่างแม่นบ่
แม่น
ครับ เข้าทั้งบนทั้งล่าง
วันศุกร์ ที่ 13 สัตว์บ่พี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะครับ บนล่างพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูด2กับ3นะครับ ครับชุดวินชุดเต็มมาได้พี่น้อง2 3 4 2 3 4 7 8 9นะครับชุดวินเพื่อนพี่น้อง ครับ บานี้ส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ เซียนหนองคายจับคู่ที่มี37พี่น้อง 38 39นะครับ 2 27 28
334
29ครับชัดบ่พี่น้องชัดเจนบ่น้อ ใกล้ๆจังหน่อยนะพี่น้อง ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อเซียนหนองคายเน้นที่ ครับ 39 29นะครับ
สวัสดีด้วยครับ ดีใจด้วยครับ
ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับก็มีตัวกันให้คือเก่าพี่น้อง ครับตัวกันกระเบื้องไว้น้ำนะพี่น้องเนาะ
4928
หลักสี่
1 3
ครับ เอาชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับเอาวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่13กันยายน2567ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งรูด2กับ3พี่น้อง ครับชุดวิ่นเพิ่นกับ2 3 4 7 8 9ขับจับคู่3 7 3 8 3 9 2 7 2 8 2 9เน้น3 9 2 9กัน4 7 4 9นะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ มักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเนาะ ครับ ครับ พ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ เซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้มครับ ฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆ อีกครับ พี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆ มันๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแด่เนาะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มครับ พ่อแต้มขอให้โชคๆ มันๆ เฮงๆ รวยๆ กันทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ครับ สำหรับพี่น้อง FC ครับผม ที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่นะครับเนาะ ครับ
หันมา
ครับ เทิงเข้าไป เออ ครับผม ครับ อ่ะ แคปหน้าจอกันเอาไว้ครับพี่น้อง อ่ะ ตรงๆ จักนิดหนึ่ง พี่น้องสิว่าให้ อ่ะ ขอประทานอภัย ครับ สำหรับครับผมแนวทางครับผมของท่านอาจารย์เนาะครับเนาะ ครับ เซียนหนองคายครับผม ฝากพี่น้อง FC ครับผม ครับ ท่านที่เข้ามาแล้วเนาะครับเนาะ ครับ อย่าลืมว่าครับ แนวทางของท่านอาจารย์เซียนหนองคาย สถิติที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ ถือว่าเดินดีครับ ดังนั้นเนาะครับเนาะ เข้ามาแล้วท่านใดบ่ทันกดติดตาม ฝากพี่ฝากน้องครับผม กดติดตามกันเอาไว้ครับผม ครับ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดเนาะครับเนาะ ที่สำคัญครับ ห้ามลืมเลยก็คือกดกระดิ่งครับผม เพื่อแจ้งเตือนเนาะครับเนาะ ครับ ทุกครั้งที่มีการอัปโหลดคลิปลงไปครับผม พี่น้องจะเห็นทันทีเลย เพราะว่าหวยลาวครับผม จันทร์พุธศุกร์ครับพี่น้องครับ เวลาเฮามีหน่อยในการติดตามในการรับชมเนาะครับเนาะ ดังนั้นฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ครับผม เบิ่งเอาไว้เป็นแนวทางครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวแหลมขออำนวยอวยพรพี่น้อง FC โชคหมานร่ำรวยเนาะครับเนาะ ครับ ท่านใดครับผม กำลังเดินทางกะขอให้ตลอดปลอดภัย เฮ็ดกิจการงานหยังตอนนี้อยู่กะขอให้เจริญรุ่งเรืองครับผม ครับ สำหรับบ่าวแหลมขอไว้ส่ำนี้ซะก่อน ไว้พบและเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม